หยุดวันพฤหัสนะจ๊ะ
ดีจาก Make outdy ครับวันนี้มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับในหมู่ที่ทำงานออฟฟิศผมนะครับนั่นก็คือร้านชัยโชค ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยสูตรโบราณ เป็นครั้งแรกที่มานะจ๊ะซึ่งคอมเมนต์จากที่ทำงานนี้ดีมากๆเลยก็เลยอยากจะมาลองกับตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมร้านกันนะครับก็มีให้เลือกมากมายนะครับ โดยเฉพาะนะครับคันนี้นี่สุดยอดจริงๆนะ ฮะ อันบ้านเหรอ นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า นี่วันนี้มากินกับนะครับเพื่อนๆในออฟฟิศเรา
Officer Officer Sir man.
ส่วนรายการอาหารร้านชัยโชคนะครับก็จะมี standard ก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลยครับเส้นเล็กหมี่ขาวบะหมี่วุ้นเส้นเกาเหลาข้าวเปล่าเนื้อเปื่อยนะครับอยู่ที่นี่นะครับขึ้นชื่อเรื่องเนื้อเปื่อยมากเลยครับและวันนี้มาถูกวันด้วย มีเอ็นแก้วกับเนื้อเปื่อยโอ้โห วันนี้ไม่มีลูกชิ้นนะจ๊ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมากินกันนะ ราคาย่อมเยาครับจับต้องได้ครับ ดู นี่ก็สั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูหน้าตากันเป็นไง ครับที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเครื่องปรุงฟรีนะครับเราสามารถเอากลับบ้านได้นะครับน้ำปลาแล้วก็ถือไปเลยสักขวดสองขวดนะ น้ำส้มนี่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะขอถุงข้าวห่อนะ <laughs> นะครับบริการผักฟรีด้วยนะจ๊ะ
ลูกโดดลูกโดดบ่
อืม เอาลืมบอกพิกัดร้านครับพิกัดร้านถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือซอยอินเด็ก นะครับ สาขาชยางกูล นะครับ ใช่ไหมมันสาขาถนนชยางกูล เข้ามาไม่ยากครับเดี๋ยวรอดูปักหมุดนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ เครื่องปรุงต่างๆใส่แก้วนะครับมีที่มาครับมาจากนี่
ครับผม
นะจ๊ะ แล้วก็จิ้มไปแล้วดูดอันนี้จิ้มไปแล้วดูดจิ้มไปแล้วดูดมาแล้วของผมมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราค่อยแต่งแอปอ่าแล้วเราค่อยสั่ง appetizer แยกต่างหากนะจ๊ะ accessory แล้ว ว้าว น่ากินว่ะ หอมนะครับอยากให้กล้องรับกลิ่นได้เลยฝากถึง GoPro นะครับเวอร์ชันสิบให้รับกลิ่นได้ด้วยนะจ๊ะจะได้แบบดีหน่อย นะจ๊ะ ข้อความจากแม่ค้านะครับมีสโลแกนนะครับคุณจะเป็นใครไม่สำคัญนะครับแต่ถ้าคุณมาไม่ทันนะไม่ได้กินนะจ๊ะ <laughs> ดูซิ เป็นยังไง อืม
เป็นอะไรวะ
ดูครับ มีความเด้ง
กินเอ็นแก้วครับ
โอ
มันคือเอ็นแบ้บอืม
คำมาตรฐานหนึ่งคำ
อืม
แล้ว
ร้อน
แล้วแกก็ เป็นอย่างนี้เนาะ
ร้อนนะ ร้อนจริงๆอ่ะ ผมสั่งหมี่ขาวนะครับ
ได้มีเหลือง
อากาศเย็น
เออแต่ทำไมได้สีนี้มาเออไม่ใช่หยอกหยอก
อ๋อ
พี่มันไม่ใช่ราเมง ไม่ต้องซื้อขนาดนั้น
ซดน้ำหนึ่งคำ
ชนแรงๆชนแบบ
ออก ออกดัก
แบบ ขออนุญาต กินก่อนนะ
ลาไป
มาแล้วครับหุ้นส่วนของร้านนี้นะครับหุ้นส่วน สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟก็ล้างจานพนักงานเสิร์ฟก็ล้างจาน
ยังก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านใหม่เนื้ออร่อยจริงๆ
อืมอืม อ้าวอ้าวเชิญเชิญเชิญ
ผู้กองหลอดผู้กองหลอดนะครับ เขารู้จักกันว่าร้านก๋วยเตี๋ยวผู้กองหลอดนะจ๊ะ อันนี้เด็ดจริงนะ เอ็นแก้วนี่คือปกติชอบอยู่แล้วนะจ๊ะ ซดน้ำหนึ่งดอกนี่อีกรอบ
อืม
กล้องไหมผมเอง
กล้องใหม่ครับ
โอเคโอเค
gopro
ป้าอยากได้แบบเนี้ย
<laughs>
จะไปอัดคลิปกินให้น้ำใส
A few moments later.
เอาครับหลังจากที่นั่งคุยแล้วก็ทานไปสักพักครับคือได้รู้สูตรลับของเจ้าของร้านบอกว่ายังไงครับคือทำหนึ่งหม้อต่อวันเท่านั้น
ไป หนึ่งหม้อต่อวันเท่านั้น
ไม่เติมน้ำ
ไม่เติมน้ำเพิ่มเนื่องจากว่าน้ำซุปกระดูก ซึ่งออกมา มันจะไม่อร่อย ให้ลูกค้า ให้คนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแท้ๆ จากทางร้าน
นี่อันนี้นี่คือปณิธานของร้านครับซึ่ง
ครับ
ก็ที่กินมาคือไม่ผิดหวังจริงๆครับแล้วกำลังจะสั่งชามที่สองเนื่องจากพี่เจ้าของร้านมากินด้วยก็เลยหมดนะครับเราก็จะสั่งจานที่สอง
ของเรามาแย่ง
สโลแกนทางร้านเราจะเป็นแบบนี้ เนื้อเปื่อยชิ้นโต
น่า
อ่า
หามหาม
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัดจานหนึ่งแป๊บนึง
One hour later.
เนื้อเปื่อยชิ้นโต
จ้า
ยกโป้ลูกชิ้นเอ็นแก้วกรุบกรุบน้ำซุปอร่อย
น่า นี่ อีกรอบครับ
เนื้อเปื่อยชิ้นโตยกโป้ลูกชิ้นเอ็นแก้วกรุบกรุบน้ำซุปอร่อย
เนาะ
อ่านี่คือต้องมาร้านนี้
นี่ครับต้องมาร้านนี้ครับ มาร้าน
เนื้อเปื่อยชิ้นโต
ชัยโชค
ชัยโชค
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยสูตรโบราณ
แต่ท้าเลยไปกินร้านไหนไม่ได้เอ็นแก้วแบบนี้ท้า
อันนี้จริงๆครับใครไปร้านอื่นเนี่ยไม่ได้แล้วว่าเราก็พาไปดูกันแล้วเราก็จะสั่งอีกถ้วยนะ
อ่า
นี่คือเอ็นแก้วเป็นตู้เป็นหม้ออะไรนะนี่ สั่งสั่งหนึ่งนะครับเอา มีเหลืองแห้ง ครับ
กินอีกแล้วเนี่ย
กินอีกครับ เอาจริงๆนะครับ เอา แม่ค้างงครับหุ้นส่วนใหญ่งงนะครับ หุ้นส่วนใหญ่งง
เจ้าของ
อ๋อเจ้าของเลยเจ้าของเลยอันนั้นเด็กเสิร์ฟนะครับนี่นั่นนะ
เด็กเลย
นี่ไม่ได้พูดเลยนะครับคือให้เป็นชิ้นเป็นตอนเลยครับ
ครับ
ไม่เป็นตอนเลยขออนุญาตนะครับนี่
ครับ
นะครับไม่มีผงชูรสนะครับแล้วก็ร้านหยุดทุกวันพฤหัสนะครับ
นี่ลายคอนเฟิร์มเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเลือด
นะครับใครมานะครับก็อย่าลืมเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้รอแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่นี่จัดว่าเด็ดมาก
ยังไงนะครับ
จัดว่าเด็ด
จัดว่าเด็ดนะครับ
อ่าก๋วยเตี๋ยวแห้งขอลองชิมดูนะกะ
อ่าเอาเดี๋ยวพาเข้าไปตะลุยในร้านนะจ๊ะไม่ใช่มีแต่โต๊ะด้านนอกครับผมเข้าใจว่ามีแต่ร้านเล็กๆครับไม่เล็กนะครับ โอ
นี่บริบทในร้านก็มีในร้านเข้ามาเลยไม่ต้องถอดรองเท้าเนี่ยเห็นไหม
้ ใน
ภายในร้าน
โต๊ะ
มีแค่
นะครับ
หนึ่งสองสาม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ามาที่นี่แล้วจะไม่มีที่นั่งรับรองมีนะครับแต่ว่าก็อาจจะ
อืม อ่า
มาให้ถูกเวลาหน่อยนะครับตอนนี้ผมมาถูกเวลาไงแต่ถ้ามาไม่ถูกเวลาคุณไม่มีที่นั่งแน่นอนนะครับผมบอกไว้เลย นะครับอันนี้ถือว่ามาถูกเวลาหน่อยนะครับ ผมมาก่อนเที่ยงนะจ๊ะถ้ามาช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนี่คุณ
เราต้องมาก่อนเที่ยงถ้ามาเที่ยงมันจะ ฉุกละหุกมันคนจะเยอะ
นะนะ
อ่าเห็นไหม
ยังไงนะครับต้องมานะครับมาอุบลนะครับใครมาอุบลหรือว่าคนอุบลแท้ๆนะครับก็ลองมาชิมสักครั้งหนึ่งครับ
A few moments later.
ว่าได้เมานั่นหรอ
นี่
นี่ทำชาม
นะครับ
ก่อนเราจะออกเมื่อ
เล็กให้ถ้วยแรกทำพิเศษให้ทุกคนอันนี้ให้ธรรมดาสี่สิบ
อ๋อขอบคุณมากครับ อันนี้คือธรรมดานะครับอ๋อที่กินเมื่อกี้คือพิเศษนะครับ
แม่ ครับแม่
โอ้พี่เมฆคือยาได้อีกอ่ะ
อ๋อ
กลัวยัดไม่ลงก็เลยใส่สี่สิบเข้าไป มันมีเสียงสดเลย
<laughs> นี่ นี่ผมชอบแบบคำเดียวหมดนะแต่ไม่หมดหรอกคำเดียวนะ
โอ้ย
เอาละผมจะเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ
ควนออกเด้อควนออกเด้อระวังเด้อ
เส้น หอมหอม อุ้ยผมว่าแห้งนี้น่าจะเด็ดจริงๆนะครับ
น่าอร่อย
น่าอร่อยจริง
เอาเนี่ย
เอาแล้ว
เราจะมีคนร่วมอุดมการณ์อีกไหมมาเอาดิเอาดิ
พักก่อน พักก่อนพักก่อน พักก่อน
เฮ้ย
วันหลังแกก็ขาย
เอาวันหลังก็ขายป่ะ
เออ
เออวันหลังก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำเตือนนะครับห้ามลอกเลียนแบบครับเป็นความสามารถพิเศษส่วนตัว
หยุดวันพฤหัสนะจ๊ะ อ่าเห็นไหม
อู้
อร่อย
อืมอืมอืม
มันบอกปรุงเลยพอ
เนื้อเปื่อยชิ้นโต ยกโป้ลูกชิ้นแต่วันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไปเที่ยวลูกชิ้นลาพักผ่อน
ลูกชิ้นลาพักผ่อนลูกชิ้นไปพัก เอ็นแจ่วกรุบกรุบน้ำซุปอร่อย นี่น้ำซุป
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ไม่ได้ใช้ยาจีนเป็นสูตรดั้งเดิม
อืม อืม
confirm ครับว่าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับเป็น
สูตรดั้งเดิมของ
จริง
แต่ว่าสนยาจีนเห็นมาเป็นน้ำซุปแบบ
แม่ยาย ของแม่ยายพี่อะไร
อืม อืมจัดการให้หมดนะจ๊ะ โหคนเริ่มมาแล้วเราต้องรีบทยอยก่อน ทยอยออก
คนเริ่มมา
อืม
บางคนมากนึกว่าเห็นแบบเอื่อยๆเอื่อยๆแนวนี่สิบ่เหมือนแน่ประมาณบ่ายโมงกับแปด
บุ๊บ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 มา
จะไม่เพราะว่าเขามาเรื่อยๆกันตั้งแต่เช้า
โอ้
ตั้งแต่เช้าแล้วเชิญค่ะ
อ่ะกินก่อนนะจ๊ะ ครับ อืม กินละ นะครับใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Make outdy นะครับแล้วก็ ว่างๆมานะจ๊ะร้านนี้ต้องมาให้ได้ชัยโชค นะครับก็อย่าลืมแฟนเพจผมด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องกล่าวคำว่าแล้ววันนี้ไม่ไหวคนมาเยอะแล้ว ก็ต้องกล่าวคำว่า
เชิญนะคะอาบเลย
เจอกันจ้ะ
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
<laughs>